สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็ พามาดูเครื่องรางนะครับ ประเภทเครื่องราง นี้ก็จะเป็นเสือเสือแกะนะครับเสือแกะงิ้วดำ ครับ ดูลักษณะผิวพรรณแล้วมีความเก่านะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับเรื่องเครื่องรางยิ่งเสือแกะแล้วผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เลย นะครับก็ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่พอจะมีความรู้แล้วก็ เคยเห็นหรือว่ารู้รู้ว่าออกที่ไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เป็นกรณีศึกษาร่วมกันนะครับ ก็จะมีตัวตัวอักขระตัวยันนะครับอยู่อยู่ตาม นะครับตามขานะครับนี่ครับ ดูดูก็จะ เกิดจากการใช้น่าจะเลือนๆไปแล้วนะครับนี่ครับ เป็นตัวยัน ดูจากเนื้อหาแล้วก็มีความเก่ามากนะครับ น่าจะผ่านการใช้มาหนักพอสมควร อ่า นี่ครับเห็นไหมครับ อ่าเห็นตัวมีการจารมีการลง อักขระด้วยนะครับ พอจะมองเห็นนะครับ เอ นะครับด้านหลังก็มีครับมี มีการลงอักขระด้วย เอ๊ะผมก็ไม่เคยเห็นนะครับแต่ก็มีลักษณะที่แปลกๆใช้ลวดนะครับใช้ลวดมัดเพื่อที่จะ ขึ้นคอหรือห้อยที่เอวนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่ยังมี รอยจาร นะครับเป็นการจารนะครับน่าจะเป็นครูบาอาจารย์นะครับที่ลงอักขระ นะครับ ตรงนี้ นะฮะตรงนี้ก็ชัดหน่อยเพราะว่าอยู่ตรง ด้านหลังนะครับด้านหลังเราก็ไม่ ไม่ได้ถูกแบบถูไถนะครับตรงไหนที่แบบ อ่าตรงนี้อ่ะตรงตาม ตามขาอย่างเงี้ยตามขาเนี่ยก็คือน่าจะถูไถกับ ผิวนะครับกับร่างกายก็จะลบเลือนไป ตรงนี้ยังชัดอยู่นะครับเป็น รอยจารของครูบาอาจารย์นะครับ อ่าครับดูหน้าตาครับเสือ ดูท่าทาง น่าเกรงขาม เป็น อะไร เป็นเสือแยกเขี้ยวนะครับ <laughs> แต่ทำไมมีลิ้นโผล่มาเหมือนแบบ อะไรเปล่า <laughs> ลิ้นโผล่มาเนี่ยเหมือนเหนื่อยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ความเก่าครับแน่นอนมีความเก่าแน่นอนนะครับ <laughs> มีกะมีลิ้นห้อยด้วย <laughs> โอเคเราโฟกัสที่รอยจารของครูบาอาจารย์แล้วกันนะครับ นะครับ เครื่องรางนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบเครื่องรางของขลังนะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะครับผม ปล่อยอยู่แล้ว ราคากันเอง หลักสิบหลักร้อย แบ่งๆกันใช้ครับผม เสือมหาอำนาจเสริมบารมีครับผม โอเคนะครับขอบคุณมากครับผม